ดวงคนเกิดวันพฤหัสรายปักแรกนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน 2563 มีอะไรบ้างนะคะ เรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะ ท่านที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราจะอ่านการโคจรของดวงดาวแบบกว้างๆค่ะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ แล้วเราก็จะใช้ไพ่ยิปซีประกอบคำบรรยายค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการทำเข้ามาดูคลิปดูดวงอาจารย์ก้อยในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ก้อยด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะ วันพฤหัสสำหรับปักแรกนะคะ 1-15 พฤศจิกายนท่านใดที่มีภารกิจมีหน้าที่การงานที่หนักอึ้งมานะสักพักหนึ่งเนี่ยพอมาในช่วงนี้ก็จะคลี่คลายลงงานจะสำเร็จตามเป้าหมายไว้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ จะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีหรือได้บริวารที่ รับฟังคำสั่งที่ดีค่ะ เพราะว่าโดยภาพรวมชาววันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ท่านจะเป็นคนที่วางแผนการทำงานไว้ล่วงหน้า หรือท่านมี เหมือนกับ เป็นนักคาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำดีค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ชาววันพฤหัสเนี่ยจะเป็นนักวางแผนหรือนักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ และที่สำคัญท่านจะใจเย็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะอ่านได้ว่าคนวันพฤหัสในช่วงนี้เหมือนกับเป็นคนที่น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก หรือเป็นคนที่ว่า ใช้ความอดทนมากที่สุด แม้จะอยู่ท่ามกลางคนที่พยายามที่จะให้เรามีปัญหา หรือพยายามที่จะทำอะไรให้เราหงุดหงิด เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาววันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ และเรื่องการงานก็อย่างที่บอกค่ะ ด้วยที่ท่านวางแผนแล้วก็พยายามที่จะไม่โต้ตอบ พอไม่โต้ตอบมันก็จะไม่มีเรื่องปะทะ ไม่มีเรื่องขัดแย้ง เพื่อนร่วมสายงานก็จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ งานสำเร็จเจ้านายก็อุปถัมภ์เจ้านายก็ชื่นชมยินดี ท่านมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ และท่านใดที่ทำกิจการส่วนตัวมันจะมีงี้ค่ะ กิจการส่วนตัวเนี่ย ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาก็จริงมีเงินมีรายได้เข้ามามีออเดอร์เข้ามาบ้าง พอให้มีความรู้สึกดีๆขึ้นมา มีทำให้การเงินมันหมุนเข้ามา แต่ท่านที่ทำงานส่วนตัวแล้วมีหุ้นส่วนนี้ก็ต้องระวังค่ะ เพราะช่วงหลังมา เหมือนกับลงทุนยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ก็อาจจะขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแยกกันอย่างนี้ค่ะ ท่านที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ จะดี แต่ถ้าทำกับหุ้นส่วนก็มีบ้างที่จะเรื่องของค่าใช้จ่ายรั่วไหลนะคะ หรือการเงินยังไม่ได้ตามที่คาดหวัง แล้วก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งบางท่านเนี่ยกำลังทำงานใหม่ๆณช่วงนี้ถ้าท่านเกิดวันพฤหัสเนี่ย ทำงานใหม่ๆ ท่านก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ ผลประโยชน์ยังไม่ได้ตามที่ต้องการ แต่ท่านก็มีผู้ใหญ่หรือมีคนคอยให้กำลังใจหรือคอยแนะนำนะคะ หรือเป็นช่วงที่คนวันพฤหัสจะต้องไปฝึกอบรมหรือไปดูงานเพื่อที่จะมาปรับปรุงพัฒนา ผล งานที่ตัวเองทำแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ ทีนี้จะเป็นเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเมื่อการงานมันสำเร็จท่านก็จะได้รับผลตอบแทนนะคะ และก็อาจจะมีเรื่องของช่องทางการทำมาหากิน มีคนมาบอกเรื่องของข่าวสาร หรือเรื่องของการเงินที่ท่านรอคอย บางท่านก็มีงานประจำมีงานเสริม แต่งานการเงินมันเหมือนกับ ได้ซ้ายจ่ายขวาหรือได้เข้ามาหมุนให้อุ่นใจแป๊บเดียวแล้วก็จ่ายออกไป แต่จะเป็นการจ่ายออกไปเรื่องของอันดับแรกก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้าน และก็เรื่องของการที่ต้องจ่ายเงินในการวางแผนหรือต้องใช้จ่ายในด้านของการเรียนรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะตัวท่านหรือบริวารของท่านก็มีเกณฑ์จะใช้เงิน เกินตัวหรือใช้เงินมากเกินผิดปกติ เพราะงั้นคนวันพฤหัสในช่วงนี้จะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆค่ะ มีโชคลาภประปรายนะคะ ไม่ได้มากมายพอให้หอมปากหอมคอนะคะ อย่าไปเสี่ยงเยอะ แล้วก็เรื่องของแต่ที่สำคัญก็ระวังเรื่องของเราไปให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับท่านเท่าไหร่นักนะคะ เพราะงั้นโดยภาพรวมการเงินหมุนมาดีแต่ก็ต้องจ่ายออกไปนะคะ ยังมีค่าใช้จ่ายที่ยังรออยู่ข้างหน้าอยู่ เรื่องของความรักจะเป็นอย่างนี้ค่ะว่าท่านใดที่ แต่งงานกันนะคะ มันก็มีบ้างค่ะอารมณ์จากคนวันพฤหัสทำงานหนักเครียดกับงาน หรือมีภารกิจมากทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเอาใจใส่หรือพูดหวานนะคะ แต่ตัวท่านเองก็จะดึงสติได้ดีว่าเราพูดกับคู่ครองไม่ดี เราก็จะปรับความเข้าใจกัน มีเกณฑ์ที่อยากจะขยับขยายยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือวางแผนที่อยากจะทำบ้านใหม่นะคะสร้างบ้านใหม่ก็คือเหมือนกับความรักของคนวันพฤหัสทะเลาะกันยังไงก็ดูแลใจใส่กันดี หรือปรับความเข้าใจกันดีค่ะ และถ้าเป็นเรื่องของคนที่คบหากันมานานนะคะ บางครั้งเนี่ยเมื่อมีดาวมฤตยูเล็งมาที่ดาวพระศุกร์เนี่ย ความรักที่เคยคบเคยวางแผนอะไรเนี่ยก็ต้องระวังค่ะ มันจะกลายเป็นจืดจางหรือไม่ค่อยจะดูแลใจใส่กัน ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนได้นะคะ จากที่รักกันมากๆ หรือวางแผนเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ จะจางๆนะคะ ยังไม่ได้รีบร้อนและ หรืออันนึงสถานภาพจะกลายมาเป็นเพื่อนกันได้เหมือนกันนะคะ และก็ท่านใดที่โสดนะคะ บางครั้งก็จะบอกว่าคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่เจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่ หรืออาจจะเจอคนที่ถูกใจแต่เอาไปมาก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ดาวความรักความรู้สึกของคนวันพฤหัสถ้าเป็นโสดนี่ก็ยังแกว่งๆคือยังไม่ ไอสิ่งที่เราจะชอบเขาเขาอาจจะไม่ชอบเรามันหรือคนที่เราชอบเขาก็ไม่แสดงออก มันก็จะสลับไปสลับมาโดยภาพรวมคนที่โสดนะคะ ก็กลายเป็นมีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนฝูงสังคม หรือถ้าเพศตรงข้ามมาคุยเนี่ยคนวันพฤหัสก็จะใช้แบบว่าคุยแบบเป็นเพื่อนก็ทำให้ท่านมีความสุขอย่างนี้มากกว่าค่ะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ความเครียดสะสมหรือการพักผ่อนน้อยนะคะจะทำให้ท่านอาจจะเวียนหัวนะคะก็ต้องหาเวลาพักผ่อนหรือเดินทางท่องเที่ยวนะคะหรืออันนึงอาหารการกินนะคะและที่สำคัญคนวันพฤหัสบางท่านจะมีโรคเก่าเรื้อรังก็เรื่องของกระดูกสันหลังหรือปวดต้นคอบ่าไหล่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะทีนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีประกอบในคำบรรยายนะคะ จะดูเรื่องของการงานการเงินความรักค่ะเราหยิบมานะคะการงานค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะหนึ่งไม้เท้าบางท่านเนี่ยในช่วงนี้ถ้าทำงานใน องค์กรนะคะ งานสำเร็จลงเจ้านายชื่นชมมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ท่านใดที่กำลังทำกิจการส่วนตัวอยู่หรือไปรับงานใหม่ๆอาจจะเครียดแต่ก็จะ ท่านก็จะสามารถฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้เพราะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเด็กถือไม้เท้าเนี่ยจะเป็นคนที่ ใฝ่รู้นะคะหรือนำประสบการณ์ตัวเองเนี่ยเข้ามาช่วยและที่สำคัญการสอบถามนะคะการขอคำแนะนำจากทั้งผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานไม่ว่าท่านจะไปอยู่ในสถานะเป็นหัวหน้ายังไงก็แล้วแต่ท่านอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ท่านก็จะสามารถฝ่าฟันปัญหานั้นไปได้กิจการค้าขายท่านใดที่ทำกิจการค้าขายในช่วงนี้นะคะรายได้เข้ามาพอที่จะให้มีความสุขนะคะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่สูงเกินไปหรืออันนึงก็งดการลงทุนไว้ก่อนนะคะ มาเรื่องของการเงินค่ะเรื่องของการเงินนะคะ การเงินชาววันพฤหัสค่ะ ไพ่จักรพรรดิค่ะเงินไหลเวียนเข้ามาดีนะคะบางท่านจะมีโชคลาภในการเสี่ยงบางทีจะเป็นเรื่องของ บางทีท่านอาจจะรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะหรือบางที ท่านอาจจะ ขอเครดิตนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูจะให้หรือบางท่านไม่เกี่ยวกับเครดิตหากมีปัญหาเรื่องของการเงินก็จะมีคนช่วยเหลือค่ะการเงินหมุนเวียนเข้ามาดีแต่ก็มีรายจ่ายฟุ่มเฟือยตามเงานะเป็นเงาตามตัวนะคะแล้วบางทีก็เรื่องของบริวารนะคะที่บางครั้งจะใช้เงินเกินตัวก็เพราะฉะนั้น คนวันพฤหัสจะต้องวางแผนการใช้เงินนะคะ เรื่องของความรักค่ะ คนมีคู่นะคะคนมีคู่7ไม้เท้าค่ะเรื่องของหน้าที่การงานภารกิจยุ่งเหยิงก็เลยลืมเอาใจใส่กันแต่ว่าโดยภาพรวมถ้าหากทะเลาะกันบางทีอาจจะหงุดหงิด จากงานแล้วก็มาหงุดหงิดใส่ท่านแต่ถ้าทะเลาะกันก็มักจะ ขอคืนดีกันหรือ ให้กำลังใจกันนะคะแต่โดยภาพรวมนะคะความรักของคนมีคู่ก็ มีความราบรื่นดีมีเกณฑ์ที่อาจจะขยับขยายบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือบางทีคิดอยากจะทำธุรกิจกับคู่ครองของตัวเองนะคะเรื่องของคนโสดค่ะ คนโสด6ถ้วยค่ะ คนโสดนะคะ สมมติท่านโสดแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักมีแฟนนะคะ แล้วก็เลิกลากันไป คนโสดมีเกณฑ์ที่แบบจะมีคนเก่าเข้ามาง้อขอคืนดี หรืออันนึงก็คือคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนเก่าๆที่ไม่ได้เป็นคนแปลกหน้าเลย หรือเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยค่ะ มาคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดจะเป็นลักษณะของโสดแต่ก็คุยกับคนได้ทุกคน แต่คุยแบบ ความเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ความเป็นเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพร่างกาย The Hermit นะคะ อันดับแรกดูแลสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ อันดับที่2เรื่องของกระดูก เรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเหมือนกับโรคของคนแก่นะคะ ก็คือนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือความดันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นคนวันพฤหัสอย่าทำงานเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็ดูเรื่องของอาหารการกินด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ